อัปเดตเรดาร์ล่าสุดของภาคอีสานนะจ๊ะมื้อนี้ภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่และมีลมกระโชกแรงช่วงบ่ายค่ำมื้อนี้เรดาร์อยู่ไสไปรับชมรับฟังกันเลย
สำหรับเรดาร์ที่หนึ่งตรวจพ้อกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักกลุ่มฝนแห้งขืนปกคลุมพื้นที่อำเภอด่านซ้ายอำเภอภูเรือจังหวัดเลยอำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมิอำเภอหล่มสักอำเภอเมืองอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์จ้าถัดมามาเช็คอีกหนึ่งเรดาร์ตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์อำเภอเบญจรักษ์อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษอำเภอน้ำยืนอำเภอทุ่งศรีอุดมจังหวัดอุบลราชธานีสปป.ลาวและกะประเทศกัมพูชาส่วนกลุ่มฝนหนักตรวจบ่พ้อค่ะสำหรับจังหวัดมื้อนี้ที่จะต้องระมัดระวังเรื่องพายุฝนฟ้าคะนองและกะลมกระโชกแรงได้แก่จังหวัดเลยชัยภูมิโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและกะจังหวัดอุบลราชธานีค่ะกะหยิบข่าวสารมาฝากพี่ๆน้องๆกันเนาะจ้าเนาะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนจ้ะบ๊ายบาย